สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอภิรดี กันยาประสิทธิ์
และดิฉันนางสาวณัฐภัทร ทองคำชุม
วันนี้นะคะ พวกเราสองคนจะมารีวิว
ภูมิปัญญาไทย
ปัญญาไทย ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูกันเลย
ภูมิปัญญาไทยที่เราจะนำเสนอในวันนี้นะคะ ก็คือกล้วยฉาบ
ความเป็นมา กล้วยถือเป็นผลไม้ที่มีทุกฤดูกาล มีประโยชน์สารพัด สามารถนำเอาทุกส่วนมาใช้สอยและรับประทานได้ การทำกล้วยฉาบมีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ถือว่าเป็นวัฒนธรรมที่มีมาตั้งนาน เริ่มจากการที่คนสมัยก่อนปลูกกล้วย และมีกรรมวิธีคิดค้นการทำกล้วยเพื่อเป็นของว่าง ขนมขบเคี้ยว และนำกล้วยมาแปรรูปเพื่อให้สามารถเก็บไว้ได้นาน
Wow.
กล้วยฉาบ เป็นอีกหนึ่งการแปรรูปจากกล้วยที่ยังไม่สุก โดยใช้กล้วยดิบที่ใกล้สุกแล้วมาทำ เมื่อเสร็จแล้วจะเรียกว่ากล้วยฉาบ มีทั้งรสหวานและรสเค็ม วัตถุดิบ กล้วยน้ำว้าห่าม น้ำตาลทราย เกลือ น้ำมันพืช น้ำเปล่า มะนาว วิธีการทำกล้วยฉาบ นำกล้วยน้ำว้าที่ห่ามมาปอกเปลือก แล้วแช่ในน้ำผสมน้ำมะนาว เพื่อป้องกันไม่ให้กล้วยดำ ตั้งน้ำมันให้ร้อน เอากล้วยที่ปอกไว้มาฝานลงไปทอด คอยคนอย่าให้กล้วยติดกัน ทอดจนสุกเหลืองแล้วตักขึ้นพักไว้ ตั้งหม้อไฟกลาง ใส่น้ำตาลทราย เกลือ และน้ำเปล่า เคี่ยวให้ละลายเป็นผลึกเล็กน้อย แล้วนำไปราดลงกล้วยที่ทอดไว้ คลุกให้เข้ากัน
ค่ะและก็จะเห็นได้ดังภาพข้างต้นนะคะ ปัจจุบันนะคะ กล้วยฉาบเมนูธรรมดาธรรมดาเนี่ยได้ถูกนำมารังสรรค์แล้วก็เพิ่มมูลค่าของสินค้าค่ะ โดยการปรับเปลี่ยนรูปแบบและแพ็กเกจต่างๆนะคะ ให้มีความคงทนแน่นหนานะคะ สามารถที่จะส่งออกได้นะคะ แล้วก็ได้มีการปรุงแต่งรสชาตินะคะ จากกล้วยฉาบเมนูเดิมที่มีแค่การคลุกน้ำตาลนะคะ ปัจจุบันเนี่ยก็ได้มีการผสมผงปรุงรสต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยฉาบหม่าล่านะคะ กล้วยฉาบงาดำ หรือแม้กระทั่งจะเป็นกล้วยฉาบสไปซี่นะคะ ก็ถือเป็นการเพิ่มมูลค่าของสินค้าของเราได้มากมายเลยค่ะ กล้วยฉาบนะคะ ภูมิปัญญาพื้นบ้านที่ขึ้นชื่อของประเทศไทยนะคะ ได้แก่กล้วยฉาบแม่แดงค่ะ ถือเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปชนิดหนึ่งนะคะ ของจังหวัดพัทลุงเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ การนำเสนอภูมิปัญญาไทยในหัวข้อกล้วยฉาบ พวกเราสองคนก็ขอจบการนำเสนอลงเพียงเท่านี้ ขอให้ทุกคน enjoy eating แล้วก็สนับสนุนภูมิปัญญาไทยนะคะ
ขอบคุณค่ะ